สตรีมมิ่งยัง
ยังค่ะยังไม่กด
เดี๋ยวรอนัดรอ
อ๋อครับ
จะได้นำ
ได้
ทีมงาน
ครับผม ลอง
2 นาที
ให้ใครถือดี <laughs> ออฟช่วยถือ เหมือนมันจะหนักไอ้นี่ไม่ไหวไอ้นี่ออกตัวละ หนักไหม มีเพจเราแล้วก็ YouTube อันนี้ YouTube เราใช่ไหม YouTube พี่นัทเหรอ
YouTube ผม
ขอบคุณครับ
เอ้ย YouTube ผมคนดูเยอะกว่าของคิงยนต์อยู่แล้ว ไหนอะพี่ไปทักนะ
ถังขยะอยู่ไหนวะ
ไป2 นาที
ไหนอะอ๋อนู่นใช่ไหมอ๋อแกคุยอยู่
นี่ยืน 2 นาทีเดี๋ยวไปเลยก่อนเดี๋ยวพี่พาไป
ชื่ออะไรนะพี่หนุ่ย
ทีมงานทีมยนต์
ไหน อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมลองก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงเขาจะแนะนำ
เสียงเข้าอยู่นะออฟ
เพจออกไหมวะ
เหมา test เสียงหน่อยครับเหมา
เพจยังไม่ปล่อย
ตอนนี้ YouTube
ครับผมตอนนี้นะครับรถบัสก็กำลังเข้ามาใน
เหมาลอง
เอาเลยก็ได้เอาเลยก็ได้ไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย
สนามแล้วนะครับเดี๋ยวพอรถมาจอดแล้วพอลูกค้าลงมานะครับเดี๋ยวทุกคนนะครับตบมือต้อนรับลูกค้าด้วยนะครับ
ได้เลยได้เลย ปล่อยเลยปล่อยเลย เดี๋ยวเช็คเสียงให้หน่อย เพจอีซู บุรีรัมย์โคราชนะครับ
test test ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ
เช็ค 1 2 3คือออกไหม เช็ค1 2 3
ครับตอนนี้บัสมาจอดแล้วนะครับผม
ครับตอนนี้ รถบัส ไปพี่หน่อยสวัสดีครับสวัสดีชาวเพจ
ดีครับ
รถบรรทุกอีซูซุคิงยนต์บุรีรัมย์โคราชนะครับแล้วก็ YouTube ช่อง YouTube Truck 4 Sale
Isuzu Truck for Sale ครับผม
Truck 4 Sale นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเพจของ Truck 4 Sale ด้วยนะครับอยู่ในงานกิจกรรม
เป็น ใช่
สวัสดีครับ
อีซูซุ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สุดยอดนักขับมือทอง
ะ
ครับผม
มือทอง
ประจำปี 2023 ครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมทั้งพี่ๆนักขับนะครับแล้วก็ท่านเจ้าของกิจการเลยนะครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ครับผม
เข้าสู่สนามทดสอบของเราในวันนี้นะคะ
เป็นครั้งที่ 16 นะครับ
ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเรียนเชิญเลยนะ
ครั้งที่ 16แล้วประจำปี
ใช่
ครับผมเดินลงมาแล้วนะครับก็จะเจอพนักงานตรีเพชรอีซูซุเซล
2566ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูภาพกัน ส่งกล้องไป เก็บ
เป็นภาพ
ทุกท่านเลย
ภาพก็ได้
บรรยากาศนะครับ
นะครับมายืนต้อนรับทุกท่านนะครับ
ใช่ส่งกล้องไปเก็บภาพกันครับ
ตอนนี้ก็
แล้วก็ลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับรับหมวกนะครับแล้วก็เข้ามานั่งพักผ่อนในเต็นท์พิธีการของเราได้เลยนะครับ
นักขับ นะครับ ที่จะเข้าแข่งขันก็ลงมาจาก รถ บัสที่
เรียนเชิญเลยนะครับ
พามาจากโรงแรมนะครับ มาที่สนามแข่งตอนนี้ก็ที่
เชิญพี่ๆลงมานะคะรับหมวกก่อนนะคะแล้วก็เข้าไปยังเต็นท์พิธีการของเราได้เลยนะค
ลานของ Global House นะครับ จังหวัดนครราชสีมา
ครับพี่นัท
เชิญ
ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับก็เป็นทั้งนักขับที่เป็นรถบรรทุก
ได้เลยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสำหรับพี่ๆนักขับนะครับเดี๋ยวพอลงมาแล้วนะครับก็
ลากพ่วง
แล้วก็รถเทรลเลอร์
สามารถไปนั่งได้ตรงที่เก้าอี้
เทรลเลอร์
สองประเภทเนาะที่เราจะมีการแข่งขัน
ที่เราเตรียมเอาไว้ให้เลยนะครับเราได้มีการแปะหมายเลขเอาไว้ให้แล้วนะครับ
นี่ก็เป็นโฉมหน้านะครับ โฉมหน้าของ
ใช่แล้วค่ะดูสีนะคะแล้วก็ดูหมายเลขของพี่ๆได้เลยนะคะ
นักขับ ทั้งหมดเลย 42
ใช่แล้วนะครับผมสำหรับรุ่นหัวลากนะครับก็จะเป็นสีเขียวนะครับ10 ล้อก็จะเป็น
42 42 ท่าน
42ท่าน
สีน้ำเงินนะครับผม
ใช่
จากการแข่งขันทั้งสองประเภทใช่ไหมครับ
นั่งตามหมายเลขได้เลยนะครับ
ใช่ครับแบ่งเป็น
เชิญเลยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ
ลากพ่วงกับหัวลากนะครับ
วันนี้เราพาพี่ๆเจเช็คอีซูซุเซลนะคะมาต้อนรับกันอย่างอบอุ่นนะคะ
โอ้โห
ใช่แล้วนะครับและที่สำคัญวันนี้อากาศดีด้วยนะครับไม่ร้อนนะครับผมอากาศดีเลยนะฮะฝนก็ดูท่าว่าจะไม่ตกด้วยนะครับวันนี้นะฮะ
สวัสดีครับ
ใช่แล้วค่ะ
เราก็พาชมบรรยากาศในงานนะครับพี่นัท
เหมาะมากนะครับสำหรับทำการแข่งขันในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
เชิญเลยนะครับ
ดูป้ายดูสีนะคะ แล้วก็ดูหมายเลขนะคะ นั่งตามเก้าอี้ที่เป็นเลขแล้วก็สีตามป้ายของพี่ๆได้เลยนะคะ
สีเขียวนะครับป้ายสีเขียวเนี่ยจะเป็น
ใช่แล้วครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับ
หัวลากนะครับป้ายสีน้ำเงินจะเป็นแบบลากพ่วง
ทุกท่านนะครับก็น่าจะเข้าสู่เต็นท์พิธีการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับผมนั่งประจำที่ได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับพิธีการของเรานะครับก็จะเริ่มแล้วนะครับผม
ลากพ่วงก็จะเป็นรถ ตระกูล FXZ นะครับลากพ่วงถ้าหัวลากก็จะเป็น GXZ นี่ลงมาจากรถบัสกันครบเลยนะครับเมื่อคืนเราพักกันที่เซ็นทราครับพี่นัท
เรียนเชิญเลยนะครับ และวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สนาม
ครับ
เมื่อคืนเราพักกันที่เซ็นทรา
ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
เซ็นทรั
เซ็นทรัล
ซึ่งเป็นการแข่งขัน
ลโคราช
ใช่เลยครับ
ของภาคอีสานนะครับผม
โรงแรมเซ็นทรา
ใช่แล้วค่ะ
มาลงทะเบียนกันคึกคักเลยเมื่อวานอบรมแล้วก็
ที่ผ่านมานะฮะเราก็ได้ไปเฟ้นหาตัวแทนนะครับผมในแต่ละภูมิภาคนะครับผม
สถานีแรก ทดสอบกันไปแล้วเป็นการแบบสอบข้อกา
อ๋อสอบทฤษฎีก่อน
และสนาม
สอบทฤษฎีก่อน
ใช่ไหม
นี้นะครับก็เป็น
20 ข้อ
ครับ
สนามที่ 4 แล้วนะครับผมตัวแทนจากภาคอีสานนะครับก็
แล้วก็เฉลยไปแล้ว 10 ข้อว่าใครได้กี่คะแนนเต็ม 10 นะแต่ว่าจะเหลืออีก
ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมีการแข่งขันนะ
10 ข้อที่ยังกักเอาไว้ก่อนกักเอาไว้ก่อน
อ๋อ
ที่แห่งนี้นะครับแล้วก็
แล้วเขาจะใช้คะแนนภาคทฤษฎีมารวมกับคะแนนภาคปฏิบัติด้วยหรือเปล่าครับคุณเหมา
เราจะได้มารู้ผลกันวันนี้นะครับว่าใครจะได้เป็นตัวแทนนะฮะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับไปฟาดฟันกับตัวแทน
ใช่ครับพี่นัทก็เดี๋ยววันนี้จะมีแข่ง 4ฐาน
ครับ
4 ฐาน
ในแต่ละภูมิภาคนะครับ
1 2 3 4เนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
อีก
อ๋อ
พี่ๆต้อง
ฐานละ20คะแนน
เต็มที่นะคะ
ครับ
ทุกคนอยากให้เต็มที่นะคะเพราะว่ามีการแข่งขันแค่วันนี้รอบเดียวนะคะ
แล้วก็รวมคะแนนทั้งหมดดูว่าใครจะได้มากที่สุด
ใช่
ถูกต้อง
เพื่อเข้าไปเป็น
ครับประเภทละ
นะครับ
ตัวแทนนะคะในรอบ
ห้าอันดับหรือเปล่า
5 อันดับใช่ครับ
ชิงชนะเลิศนะคะจาก
ครับ
ใช่แล้ว
ทุก
อันนี้เป็นรอบแข่ง
ครับผม
ภูมิภาคนะคะ
ที่อยู่ที่โคราช
ใช่แล้วครับเราเชื่อว่าทุกท่านน่าจะนอนหลับเต็ม
อ๋อครับ
ยังเหลือสนามที่
อิ่มกันมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเมื่อเช้าก็น่าจะทานอาหารเช้ากันมาเต็ม
ภาคเหนือที่เชียงใหม่อีกสนามหนึ่ง
แปลว่า
ที่นะฮะ
สนามสุดท้าย
ภาคใต้แข่งไปแล้ว
ใช่แล้วค่ะอาจจะตื่นเต้น
ใช่ครับ
ภาค
ภาค
ใช่
อะไรอีกครับภาคกลางแข่งไป
กลาง
วันนี้อาจ
แล้ว
ตะวันออก
จะมีบางคนเพิ่งมาใหม่ปีนี้ปี
ตะวันออกแข่งไปแล้ว
ใช่
แรกนะคะ
อันนี้ก็เราอันดับที่สี่เนาะภาคอีสาน
ใช่ครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้
ครับ
แล้วก็ภาคเหนือ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการอธิบายกฎกติกาการแข่งขันนะครับว่า
ก็ทุกภาคก็จะมีตัวแทนที่ ชนะห้าอันดับแรกเข้ามาแข่งระดับประเทศอีกทีหนึ่ง
ในแต่ละสถานีเนี่ยการแข่งขันรูปแบบจะเป็นอย่างไร
ใช่ครับ
นะครับ
บ้างนะครับผม
นี่บรรยากาศ
อืม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเรา
ก็
ค่ะ
พาไปดูข้างหน้าไม่ใช่เราเดินหน้า
อดใจรอสักครู่นะครับ
ลองดูบรรยากาศครับตอนนี้นะฮะ
เข้ามาเนาะ
นะครับ
นี่มาทางนี้มาทางนี้ครับ
นอกจากนี้นะครับในเต็นท์ของเรานะฮะถ้าทุกท่านเข้ามานั่งแล้วนะครับก็จะเห็นนะฮะวันนี้เรามีศูนย์บริการจากอีซูซุนะครับผม
เดี๋ยวเราอยู่ข้างหน้าครับ มา ตามข้าพเจ้ามา
ที่จะมาให้คำแนะนำเรื่องของอะไหล่แท้ตีเพชรนะครับผมก็ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับ
นี่
เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมีการทำพิธีเปิดนะฮะที่ตรงนี้เลยนะครับ
ผมจะพามาดูผู้เข้าแข่งขันสองท่าน นี่เป็นบรรยากาศนะครับแพนกล้องแพนไปนะครับนี่ก็เป็นผู้เข้าแข่งขัน
เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆนักขับทุกคนฮะ
ท่านที่ 1 2 ไม่ใช่ครับทางนี้ครับ
นอนหลับเต็มอิ่มกันดีไหมครับเมื่อคืนโรงแรมนอนสบายไหมครับ
คุณเหมานี่เห็นสีแดงๆไม่ได้จะพาไปอย่างเดียวเลย
สบายใช่ไหมครับผม ก็วันนี้ก็พร้อมใช่ไหมฮะในการที่จะแข่งขันนะครับ
เหมือนวัวกระทิงเลดบูไง เนี่ยครับก็เป็นโฉมหน้าผู้เข้าแข่งขัน
บอกเลยว่าจริงๆ
นี่
นะครับพี่รัฐ
วันนี้อากาศดีนะฮะ
แล้วก็เข้า
แล้วก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่มาด้วยครับตัวแทน
ถือว่าอากาศดีมากๆเลยนะครับผม
สนามที่ผ่านมาของเราฝนตก
dealer ของเราก็เป็นทาง บริษัท
ใช่
อาจจะไม่ตก
คิงยนต์จำกัดนะครับ
ใช่แล้ว
ครับ
ก็
ดูท่าแล้วน่า
เอาเลิกเอาชัย
มาแล้วก็มี
จะไม่ตก
นะคะ
ใช่ครับผม
อู่พนัสมาด้วยเนาะโรงงาน
เอาละ
ใช่มี
พนัส
ครับตอนนี้นะครับก็เชื่อ
พนัสมีสามิตร
สามิตนะครับ
ว่าทุกท่านนะครับ
นะครับ
นี่ก็เป็นผู้ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็เข้าร่วมประจำปีเรื่องของนักขับอะทุกปีเลย
ก็น่าจะพร้อมกันแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับก็ต้องขอ สวัสดีนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ
เดี๋ยวเรารอดูงาน
ครับขอต้อนรับเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันอีซูซุยอดนักขับมือทองประจำปี
เดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศ
2566 ซึ่งเราอยู่
บรรยากาศ
นะครับแล้วก็เสียงจากหน้างานจริง
กันที่การแข่งขันในรอบคัดเลือก
ใช่ไปเลย
นะครับ
นะครับที่จังหวัด
เพลินๆนะครับ
ที่กำลังจะเปิดงานนะครับใช่
นครราชสีมานะครับ
ใช่แล้วค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะลำดับแรกขอแนะนำท่านขนส่งจังหวัดนครราชสีมา คุณรังสฤษดิ์วรศรีหะค่ะ
ใครยืนตรงไหน
ครับและถัดไปนะครับขอแนะนำผู้บริหารจากทางบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดครับท่านแรกมิสเตอร์ทีคาซาฮาระรองกรรมการผู้จัดการครับ
มิสเตอร์ทีโทชิมาผู้จัดการฝ่ายขายรถใหญ่
คุณจตุพรลักษณะผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดรถใหญ่
ต้องยืน ใกล้ๆลำโพงเสียงจะได้เข้า
คุณสมบูรณ์เอกมงคลเลิศผู้จัดการฝ่ายสนับสนุนและโซลูชันการขายค่ะ
ครับและขอแนะนำนะครับท่านสมาชิกสมาคมผู้ประกอบการขนส่งรถบรรทุกครับคุณวิชัยสว่างขจรนายกสมาคมขนส่งสินค้าภาคอีสานครับ
และเรายังได้รับเกียรตินะคะจากผู้จำหน่ายอีซูซุนะคะท่านแรกคุณฐานันฐานานุศักดิ์กรรมการผู้จัดการบริษัทอังปักโคราชจำกัด
คุณกัญญาพัฒน์จึงวิวัฒนาพรจากบริษัทคิงยนต์จำกัดครับ
คุณสุนิธาอมรพินโยจากห้างหุ้นส่วนจำกัดเฮียบหงวนมิลเลอร์
ครับและอีกหนึ่งท่านนะครับคุณอลงกรณ์เตชะมีเกียรติชัยจากห้างหุ้นส่วนจำกัดบำรุงยนต์ครับ
และขอแนะนำค่ะผู้สนับสนุนงานในวันนี้ค่ะท่านแรกคุณยุทธกรโพสิริสุขผู้จัดการฝ่ายการตลาดรถใหญ่บริษัทสามิตรมอเตอร์แมนูแฟคเจอริ่งจำกัดมหาชนค่ะ
ครับและอีกหนึ่งท่านนะครับคุณณัชชาวงศ์คำภูผู้อำนวยการหน่วยโลจิสติกส์บริษัทพนัสแอสเซมบลีจำกัดครับ
และขออนุญาตแนะนำค่ะผู้อำนวยการภาคสนามคุณภูมิพันธ์ภูมิราพันธ์ค่ะ
ครับและขอเสียงปรบมือให้กับทีมกรรมการในวันนี้นะครับจากกรมการขนส่งทางบกและจากบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดด้วยนะครับ
ลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญมิสเตอร์ทีคาซาฮาระรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเจลจำกัดกล่าวเปิดงานในวันนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้แทนจากกรมการขนส่ง ท่านนายกสมาคมขนส่ง ท่านเจ้าของรถบรรทุกอีซูซุท่านผู้เข้าร่วมการแข่งขัน อีซูซุยอดนักขับมือทองและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของบริษัททริปเปิลจีซูเซลส์จำกัด ผมขอขอบคุณท่านเจ้าของรถบรรทุกอีซูซุ และผู้แข่งขันอีซูซุยอดนักขับมือทอง 2566 ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษที่เราจัดขึ้นในวันนี้ ด้วยการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากกรมการขนส่งทางบก ทำให้เราสามารถจัดการแข่งขันอีซูซุยอดนักขับมือทองได้เป็นปีที่ 16 โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อพัฒนาศักยภาพการขับขี่ของนักขับรถบรรทุกมวลไทย ให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัย เพื่อชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า 10,000 ล้านบาท พร้อมโล่ จากอธิบดีกรมการขนส่งทางบก การแข่งขันในปีนี้แบ่งออกเป็นสองรอบ โดยรอบคัดเลือกจะจัดการแข่งขันใน 4 จังหวัด ผู้ชนะการแข่งขัน 25 คนในแต่ละประเภทรวมทั้งสิ้น 50 คน จะได้เข้าร่วมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ที่จะจัดขึ้นในเดือนตุลาคมต่อไป รวมทั้งยังมีสิทธิ์ได้เข้าร่วมการแข่งขันยอดนักขับอีซูซุเทเลเทค <coughs> ประจำปี 2566 อีกด้วย <coughs> ในปีที่ผ่านมา อีซูซุสามารถรักษายอดขายอันดับหนึ่ง ในตลาดรถบรรทุกมวลไทยไว้ได้ อย่างต่อเนื่อง ด้วยการสนับสนุนอย่างดียิ่งของลูกค้าและผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน บริษัทขอขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย เรา มั่นใจอย่างยิ่งว่าสุดยอดรถบรรทุกอีซูซุ King of Truck และแนวคิดอีซูซุ Life Cycle Solution ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้รถอีซูซุ สามารถลดต้นทุนเพิ่มกำไรได้ตลอดการใช้งาน เพื่อให้ดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สามารถตอบสนองทุกความต้องการในการขยายธุรกิจของทุกท่าน ในธุรกิจโลจิสติกส์ยุคใหม่ ได้อย่างแน่นอน บริษัทก่อขอบคุณกรมการขนส่งทางบก บริษัทพนัสอัสเซมบลีจำกัด บริษัทสมิธมอเตอร์แมนูแฟคเจอริ่งจำกัดมหาชน น้ำมันเครื่องคาลเท็กซ์เดโล บริษัททริปเปิลอีซูซุลีสซิ่งจำกัดและบริษัททริปเปิลอินชัวรันซ์เซอร์วิสจำกัด ปรักตือหัน และหวังว่าจะกรุณาให้การสนับสนุนกิจกรรมของอีซูซุตลอดไปด้วยขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณมิสเตอร์ทีคาซาระเป็นอย่างสูงค่ะ เรียนเชิญที่แท่นพิธีเปิดก่อนนะคะ
ครับผมแล้วก็จะขอเรียนเชิญนะครับผู้บริหารเพิ่มเติมนะครับเพื่อทำพิธีเปิดนะครับท่านแรกครับคุณรังสฤษดิ์วรศรีหะท่านขนส่งจังหวัดนครราชสีมาครับ
และคุณวิชัยสว่างขจรนายกสมาคมขนส่งสินค้าภาคอีสานค่ะ เชิญมายังแท่นพิธีได้เลยนะคะ
เชิญเลยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำพิธีเปิดไปพร้อมๆกันนะครับผม เชิญเลยนะครับระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวให้ถ่ายภาพกันก่อนนะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับทุกท่านก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนับถอยหลังนะครับแล้วก็กดที่ปุ่มพิธีเปิดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ3 2 1เชิญครับ
อีซูซุยอดนักขับมือทอง ครั้งที่ ประจำปี 2566 แชมป์ชิงแชมป์ King of Trucks
ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดของเราด้วยนะครับผมสุดยอดยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับและในโอกาสนี้นะครับจะขอเรียนเชิญผู้บริหารนะครับถ่ายภาพร่วมกันนะครับบริเวณด้านหน้าได้เลยนะครับเรียนเชิญนะครับ
ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านขนส่งจังหวัดนครราชสีมานะคะ ผู้บริหารจากบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะ
เรียนเชิญเลยนะครับท่านสมาชิกสมาคมผู้ประกอบการขนส่งรถบรรทุกนะครับผมผู้จำหน่ายอีซูซุนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนงานนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับถ่ายภาพร่วมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ๆนักขับเตรียมตัวลุกมาเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเชิญเข้าไปถ่ายภาพร่วมกับผู้บริหารนะครับ เตรียมหมวกให้เรียบร้อยนะครับผมเตรียมหมวกที่เราแจกไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ช็อตแรกนะครับเดี๋ยวจะเป็นรวมผู้บริหารก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญมองกล้องด้านบนได้เลยนะครับ
ขออนุญาตมอง
พี่ๆนักขับใส่หมวกทุกคนเลยนะฮะ
ขออนุญาตมองกล้องนี้ก่อนนะคะมอง
ด้านบนนะครับ มองกล้องนะครับยิ้มนะครับ ขออีซูซุโพสนะครับผมชูขึ้นมาเลยนะครับชี้เข้าตรงกลางนะครับถูกต้องนะครับสวยงามครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอได้เชิญนะครับพี่ๆนักขับนะครับเข้าไปถ่ายภาพร่วมกับผู้บริหารเลยนะครับผมเชิญเลยนะครับต่อแถวเรียงเข้าไปเลยนะครับ ใส่หมวกให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือโฉมหน้าของผู้เข้าแข่งขันในปีนี้นะครับผมของภาคอีสานนะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวช็อตถัดไปนะครับท่านเจ้าของกิจการแล้วก็ผู้ติดตามนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยนะครับเดี๋ยวจะเรียนเชิญเข้าไปถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ขอเรียนเชิญทีมกรรมการด้วยนะครับจากทางกรมการขนส่งทางบกแล้วก็จากทางบริษัทตรีเพชรด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวแถวหน้านะครับก้มย่อลงไปนะครับผมนั่งคุกเข่าลงไปหนึ่งข้างนะครับ ชันเข่าขึ้นหนึ่งข้างนะครับ โอเคแถว2นะครับโค้งตัวลงนะฮะโค้งตัวลงนะครับ
รบกวนพี่ๆนักขับนะคะขยับซ้าย29นะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ
กระเถิบซ้าย29นะครับผมภาพจะได้สมดุลนะฮะ
แถวยืนโอเคแล้ว แถวข้างหน้า รบกวนขยับซ้ายนิดนึงนะคะ
เฉพาะพี่ๆนักขับที่นั่งนะครับกระเถิบซ้าย 29 นะครับผม
แถวด้านหน้านะคะ
เพื่อภาพจะได้ออกมาสวยงามนะครับ
รบกวนนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวพร้อมแล้วมองกล้องเลยครับผม
กล้องด้านบนนะคะ
ขอ Isuzu Post นะครับ Isuzu Post นะครับชี้เข้าตรงกลางนะครับ Isuzu Post นะฮะ
ด้านขวาใช้มือขวาชี้เข้าหาตรงกลางนะคะ ด้านซ้ายใช้มือซ้ายนะคะ โอเคค่ะ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวขอเชิญนะฮะท่านเจ้าของกิจการนะครับผู้ติดตามนะครับแล้วก็ขอเชิญนะครับท่านสมาชิกสมาคมผู้ประกอบการรถบรรทุกทุกท่านเลยนะครับผมเรียนเชิญนะฮะถ่ายภาพร่วมกันเลยนะครับแขกและผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
เรียนเชิญเลยนะคะ
เรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันเลยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับประกบซ้ายขวาได้เลยนะครับผม ภาพนี้จะเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปใช้ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับในสื่อของ Isuzu นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็เว็บไซต์นะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ
ขออนุญาตยืนไม่เกิน Lady Isuzu นะคะ
อาจจะขยับชิดๆกันนิดนึงนะครับผมสองฝั่งเลยนะฮะ
พี่ๆนะคะแถวกลางเบียดเบียดเข้าตรงกลางนิดนึงได้ไหมคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมใครยังไม่มีหมวก รับหมวกแล้วก็ใส่หมวกให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวแถว2นะครับพี่ๆนะครับย่อตัวลงนะครับย่อตัวลงนะครับ โอเคแล้วก็มองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ
กล้องกลางก่อนนะคะ
ขอ Isuzu Pose ชูขึ้นมาเลยครับผม Isuzu Pose นะครับชี้เข้าตรงกลางนะครับ
ด้านซ้ายใช้มือซ้ายด้านขวาใช้มือขวานะคะ
สวยงามนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวช็อตถัดไปนะเดี๋ยวจะขอเป็นวิดีโอนะครับผมบูม Isuzu กันสักหน่อยนะเดี๋ยวผมจะพูดว่าสุดยอดรถบรรทุกต้องนะฮะทุกท่านก็ Isuzu King of Truck นะครับ3ครั้งนะครับผมแล้วก็เฮ่ค้างไว้ครั้งสุดท้ายนะครับผมขอเสียงดังๆเลยนะครับจะได้ทำแค่รอบเดียวนะครับมองกล้องตรงกลางนะครับไม่ต้องมองไม่ต้องสนใจโดรนด้านบนนะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บวิดีโอไปนะครับโอเคนะตอนนี้เอามือลงก่อนนะครับเอามือลงนะครับผมพร้อมนะครับ สุดยอดรถบรรทุกต้อง สุดยอดรถบรรทุกต้อง
Isuzu King of Truck
สุดยอดรถบรรทุกต้อง
Isuzu King of Truck เย้
ค้างไว้นะครับ โอเคเรียบร้อยสุดยอดมากๆครับขอบคุณทุกคนมากๆครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับยังในเต็นท์พิธีการได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน
เดี๋ยวเตรียมตัวเลยนะครับอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับสำหรับพี่ๆนักขับนะครับทำธุระให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปยังเต็นท์การแข่งขันได้เลยนะครับโดยที่หัวลากนะครับหันหน้าออกจากเต็นท์กลางนะครับจะอยู่ทางซ้ายนะครับ10 ล้อนะครับหันหน้าออกจากเต็นท์กลางจะอยู่ฝั่งขวานะครับผมถ้าใครที่พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญยังเต็นท์การแข่งขันได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีการอธิบายนะคะกฎกติกานะคะในการแข่งขันในวันนี้ให้พี่ๆได้ทราบก่อนนะคะ
ถูกต้องนะครับรวมถึงท่านเจ้าของกิจการและก็ผู้ติดตามนะครับสามารถที่จะเข้าไป เยี่ยมชมนะครับ การแข่งขันนะครับ ไปให้กำลังใจได้ถึงเต็นท์เลยนะครับผม
ค่ะไปลุ้นพร้อมๆกันนะคะ
ใช่แล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยเราจะมีการ นับจำนวนแล้วนะครับ ผมว่าสมาชิกเนี่ยครบไหมนะฮะ
อันไหนเรียบร้อยแล้วนะคะเชิญที่เต็นท์ได้เลยนะคะ
เชิญเลยนะครับผม10 ล้อนะครับ อยู่ทางด้านขวามือนะครับ10ล้ออยู่ทางด้าน
ครับผมพี่นะครับแล้วก็นี่
ครับ
นู้นนะครับขวามือนะครับผม
ก็คือพิธีการเปิดอย่างเป็นทางการของภาคอีสานแล้วนะ
เปิด ใช่
ใช่ส่วน
ครับ
ครับ
หัวลากนะครับเดินไปทางซ้ายมือเลยนะครับเดินผ่านรถห้องน้ำไปนะครับก็จะเจอกับเต็นท์การ
ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะเป็นการ เริ่มการแข่งขันเนาะ
ใช่ตามสถานีต่างๆ
แข่งขันนะครับ
ครับ
นะครับ
ก็จะมีหลายสถานีนะครับ
ใช่
4 หรือ 5 สถานีนะครับคุณเหมา
สี่สถานีครับผมพี่นัท
4 สถานีเนาะ
ครับ
แข่งในเรื่องต่างๆจำได้ไหมครับว่ามีเรื่องอะไรบ้าง
ใช่แล้วครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ
ก็จะมีเบรกตรงจุดสลาลมอะไรพวกเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับ
สำหรับท่านเจ้าของกิจการนะครับก็สามารถที่จะ
ครับถอยจอดรูปตัวทีอะไรต่างๆ
ใช่
เดินเต็นท์การแข่งขัน
นะครับผม
เดี๋ยวระหว่างในงานก็จะดูเป็นบางจุดที่
ได้นะครับ ไปลุ้นใกล้ๆใกล้ชิดขอบสนามเลยนะครับ
เขาจะให้ได้ไลฟ์เราก็จะไลฟ์ให้ดูนะครับหรืออาจจะเก็บภาพมาฝากนะครับ
ครับ
เดี๋ยว
ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับหลังจากพิธีเปิดเสร็จสิ้นลงไป
ใช่
เชิญได้
แล้ว
ครับ
เลยนะครับผม
เดี๋ยวพอเริ่มการแข่งขันแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาถ่ายทอดสัญญาณให้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมติดตามรับชมแล้วก็กด
มีคนบอกว่าถ้านักขับท่าน
Subscribe และแชร์
ครับ
ใดนะครับไปถึงก่อนคนแรกเดี๋ยวเรามีของรางวัลให้ด้วยที่
เพจรถบรรทุกอีซูซุคิงยนต์บุรีรัมย์โคราชและ
และ
เต็นท์นะครับ
เอาแล้ววิ่งกันมา
YouTube ครับช่อง Isuzu Truck for Sale ครับผม
แล้ว
ฝากทักกันขับด้วยนะครับวันนี้
เชิญเลยนะครับ ท่านใดที่อยากเข้าห้องน้ำนะครับเราก็มี
พักกันก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
รถห้องน้ำจอดให้บริการนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผม
ไปเมื่อของเต็นท์นะคะ
เชิญได้เลย ใช่แล้วนะครับ
ครับเมาส์ติดไว้เลย
เดี๋ยวจะไปข้างนอก
เอาเหรอ
<laughs> ไม่ได้ไลฟ์แล้วตอนนี้พี่นัทฉายเดียวแล้ว
อ๋อโอเค ได้
เชิญได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับสำหรับท่านเจ้าของกิจการท่าน
YouTube มาแชร์หรือบันทึกไฮไลท์
ฮะ
ใดที่สนใจนะฮะในส่วนของรถบรรทุกนะครับ
เดี๋ยว
เราก็ได้มีนำมาจัดแสดงโชว์ด้วยนะ
ขอโทษครับ
นี่
ครับ